อยากฝากในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เยอะๆเพราะว่าเราจะได้ผู้แทนนะครับตัวแทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับอบจรวมถึงระดับเทศบาลที่จะมีการเลือกตั้งในปีหน้าเนี่ยที่ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆพ่อแม่พี่น้องก็ต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับยังอยากให้ทุกท่านช่วยกันผลักดันในเรื่องของวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ปลดล็อกด่านแรกไปได้แล้วนะครับทำประชามติเพียงแค่สองครั้งได้แล้วประธานรัฐสภายอมบรรจุแล้วที่เหลืออยู่ที่ฟากการเมืองว่าจะเอาอย่างไรเสียงของประชาชนเท่านั้นที่จะกดดันพรรคการเมืองได้นะครับอย่างสุดท้ายก็อยากจะให้ร่วมกันผลักดันในส่วนของปณิธานประชาชน สองพันห้าร้อยสิบแปด ไปด้วยกันช่วยกันส่งเสียงสนับสนุนชุดกฎหมายเปลี่ยนประเทศทั้งหกชุดของพรรคประชาชนแล้วอนาคตก็จะมีจำนวนชุดกฎหมายมากกว่านี้นะครับที่ผลักดันการแก้ไขของประเทศนะครับปีหน้ายังมีอีกหลายๆวาระที่เราอยากผลักดันต่อนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เฉพาะพรรคประชาชนพรรคเดียวที่จะสามารถผลักดันได้ ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องผลักดันต่อรวมถึงการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลให้เอาด้วยกับเรื่องนี้เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียงในวาระหนึ่งก็ต้องอาศัยเสียงสวหนึ่งในสาม